ต่อไปเป็นการขายสินค้าค่ะ เข้าที่ขายจองค่ะ เลือกขายลดเพิ่มหนี้ค่ะ เลือก 1.1 ขายสดค่ะ โอเคค่ะ เพิ่มค่ะ ใส่เลขที่ค่ะ ใส่รหัสลูกค้าค่ะ ใส่รหัสสินค้าค่ะ จำนวนค่ะ โอเคค่ะ ใส่ราคาขายค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ โอเคค่ะ อันนี้กด no ค่ะ ทำแบบนี้จนครบเลยนะคะ